การดำเนินการของไทยต่อนโยบายการค้าของสหรัฐผ่านมาแล้วกว่า 2 สัปดาห์ ไทยได้ดำเนินการอย่างไรบ้างจากการที่สหรัฐประกาศเก็บภาษีตอบโต้ไทยถึงร้อยละ 36 และหลังจากนั้นก็ชะลอไป 90 วัน โดยเก็บที่ร้อยละ 10 เป็นอัตราพื้นฐาน ไทยหารือกันในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยืนยันว่าจะไม่มีการนำเข้าเนื้อหมู และส่วนอื่นๆของหมูจากสหรัฐ หลังจากมีข่าวสารว่าไทยจะนำเข้าจากสหรัฐเพื่อลดการได้เปรียบดุลการค้ากับสหรัฐ รวมทั้งเนื้อหมูจากสหรัฐยังมีสารเร่งเนื้อแดงด้วย จนถึง 17 เมษายน 2568 มีการประชุมที่มีทั้งภาครัฐเอกชน เช่น สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ได้มีข้อยุติในระดับหนึ่งว่าตัวแทนของไทยจะเดินทางไปสหรัฐเพื่อหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของสหรัฐ คณะผู้แทนไทยได้กำหนดแนวทางในการเจรจาไว้อย่างไรบ้าง มี 5 หลักการได้แก่ 1. การเป็นพันธมิตรและหุ้นส่วนเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมที่ไทยและสหรัฐเกื้อหนุนกัน เช่น เกษตรอาหารและเทคโนโลยี เฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารสัตว์เลี้ยง เช่น ข้าวโพดที่สหรัฐส่งออกมากที่สุด และไทยต้องนำเข้าเพื่อใช้อีก 4 ล้านตัน ซึ่งจะทำให้ต้นทุนเฉลี่ยอาหารสัตว์ไทยราคาถูกลงด้วย 2. การเปิดตลาดและลดภาษี ลดอุปสรรคทางการค้าตามรายงานประจำปีเรื่อง National Trade Estimate 2025 ของสหรัฐ ซึ่งรัฐบาลพร้อมพิจารณาปรับโครงสร้างภาษีนำเข้า และบริหารโควต้าสินค้าเกษตรที่สหรัฐมีความสามารถในการแข่งขัน เช่น ข้าวโพด 3. การเพิ่มการนำเข้าจากสหรัฐในสินค้าที่ไทยจำเป็นต้องใช้ เช่น ก๊าซธรรมชาติ และวัตถุดิบที่ภาคอุตสาหกรรมต้องใช้ แต่ผลิตไม่ได้เพียงพอ เช่น วัตถุดิบด้านปิโตรเคมี และเครื่องบินพาณิชย์ ซึ่งบริษัทการบินไทยมีแผนการจัดหาในอีก 2-3 ปีข้างหน้า รวมถึงสินค้าที่ประเทศไทยเป็น Net Importer อาทิ ชีส ถั่ววอลนัทผลไม้สดที่ไทยผลิตเองไม่ได้ เช่น เชอรี่ แอปเปิล 4. การตรวจสอบเพิ่มความเข้มงวดสินค้าส่งออกไปสหรัฐ ป้องกันการสวมสิทธิ์จากประเทศที่ 3 และเข้มงวดตรวจสอบมาตรฐาน 5. การส่งเสริมการลงทุนของไทยในสหรัฐ โดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่น ผลิตสินค้าส่งออกจากฐานการผลิตในอเมริกาไปยังตลาดโลก แล้วไทยจะไปเจรจากับสหรัฐเมื่อไหร่ นายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะได้เดินทางไปยังนครซีแอตเทิลสหรัฐในวันที่ 17 เมษายน 2568 เพื่อพบกับภาคธุรกิจสหรัฐในหลากหลายกลุ่ม ทั้งการเกษตร อุตสาหกรรม และการลงทุน ก่อนที่นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเข้าร่วมในวันที่ 20 เมษายน เพื่อเดินทางไปยังกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อเจรจาอย่างเป็นทางการกับตัวแทนรัฐบาลสหรัฐในวันที่ 21 เมษายนนี้ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence